เย้สำหรับศึกยูโรรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายค่ำคืนนี้นะคะ ขวัญใจมหาชนอย่างทีมชาติอังกฤษค่ะ จะเจอกับทีมชาติสโลวาเกียนะคะ คืนนี้เตะกัน ห้าทุ่มนะจ๊ะ เวลาดี ทีมหนึ่งที่เชียร์ก็คือเยอรมนีเมื่อคืนเข้ารอบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ รวมถึงสวิตเซอร์แลนด์ด้วยนะ เข้าไปรอรอบ แปด ทีมสุดท้ายแล้วสำหรับวันนี้ก็ต้องมาลุ้นกันค่ะสำหรับทีมชาติอังกฤษของกาเรธ เซาเกตคนดีคนเดิม โดยอังกฤษเนี่ยนะคะ เข้ารอบมาแบบแชมป์กลุ่มนะแก ว่าไม่ได้ทำถึงอยู่เด้อแชมป์กลุ่ม แต่รูปเกมนั้น รอดมาได้กระบุญแล้วนะคะค่ำคืนนี้ก็ต้องมาเจอกับสโลวาเกียค่ะ ที่เข้ารอบจากอันดับ สาม ของกลุ่ม E นะคะ ได้ข่าวมาว่าเซาเกตก็ได้มีการฝึกซ้อม ยิงจุดโทษอย่างขมักเขม้น เกมวันนี้ก็คาดว่าเอออาจจะแบบยันเสมอสโลวาเกียไว้ก่อนแม้แล้วก็ไปดวลจุดโทษ
Suzuki Easy Drive เจ้าของรถยนต์
เป็น
Suzuki ได้ง่ายๆ
ผ่อนสบายในสไตล์คุณ
เลือกรับแคมเปญสุดคุ้มค่า ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์หรือขับฟรี เก้าสิบ วัน หรือจะเลือกผ่อนนานสูงสุด เก้าสิบเก้า เดือนก็คุ้มสุดๆโปรโมชั่นพิเศษวันนี้ถึง
กับ
สามสิบ มิถุนายนนี้ถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โชว์รูมรถยนต์
สอบ
Suzuki ทั่วประเทศหรือ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช
ต่อให้หนทางที่มาอยู่ณจุดๆนี้มันอาจจะดูแบบกระท่อนกระแท่นนิดนึงนะคะ แต่คิดว่าอังกฤษรองแชมป์เก่าจะไม่ตามแชมป์เก่าอย่างอิตาลีเมื่อคืนไปแน่นอน คิดว่าอังกฤษจะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้ค่ะ เชื่อ เชื่อนาว ส่วนอีกคู่หนึ่งนะคะ คู่ตีสองของค่ำคืนนี้ค่ะ สเปนจะเจอกับจอร์เจียนะคะ บอกเลยว่า กระทิงดุมากนะจ๊ะ สเปนแชมป์กลุ่มจากกลุ่ม B นะคะ เข้ารอบมาแบบแชมป์กลุ่มใสๆเลยไม่เสียประตูเลยนะจ๊ะ ชนะทั้ง สาม นัด ส่วนจอร์เจียเข้ารอบน็อกเอาท์มาด้วยการเป็นที่ สาม ที่ดีที่สุดจากกลุ่ม F นะคะ ก็ยังประมาทจอร์เจียไม่ได้นะคะ ล่าสุดที่เข้ารอบมาได้ก็คือว่าเอาชนะโปรตุเกสไป สอง ประตูต่อศูนย์เลยแต่ถ้าว่าจากคุณภาพมาตรฐานอะไรนะคะ ก็ต้องยกให้สเปนล่ะค่ะ ที่ตอนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทีมนะ ที่เป็นทีมเต็งแชมป์ยูโรนะคะ ว่าไม่ได้นะ สเปนเขาดุจริงอ่ะมาทายสกอร์กันดีกว่านะคะ หลายคนอยากรู้ว่าเราจะให้สกอร์เท่าไหร่นะคะ คิดว่าคู่อังกฤษเนี่ย จะให้เสมอแล้วก็ดวลจุดโทษ แต่ว่าเราก็แบบไม่อยากให้มันยืดเยื้อใช่ปะอังกฤษก็ต้องมาแล้วนะ ต้องเอาจริงแล้วนะ เธอมันเต็งแชมป์นะอังกฤษนะ เออ คิดว่าวันนี้ค่ะ อังกฤษจะเฉือนชนะสโลวาเกีย เข้ารอบแบบ สวยๆอ่ะ เออ ไม่ต้องแบบดวลจุดโทษนะคะ คิดว่าสกอร์ ส่วนอีกคู่หนึ่งนะคะ สเปน เจอกับจอร์เจีย กระทิงดุมากนะ จะบอกให้ วันนี้ขอทายสกอร์ไว้ที่